เฮดังเปิดลงทะเบียนรับถุงยังชีพหรือรับเป็นเงินสด 2,000 บาทก็ได้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและข่าวสารสาระความรู้ดีๆ นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีข่าวสารล่าสุดเลยนะครับ จากนะครับตาเป้นะครับนี่นะครับ กับผมนายเอกก็ได้ข้อมูลนะครับจากเพจของตาเป้นะครับและนำมาเสนอให้กับพ่อพี่แม่ป้าทุกคนทราบในวันนี้นะครับก็เป็นมาตรการของจังหวัดราชบุรีนะครับที่มีการเปิดให้ผู้มีรายได้น้อยที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับหรือว่าเรียกว่าโควิด -19 เนี่ยนะครับลงทะเบียนได้ตามนี้จ้านะครับนะครับในเรื่องของการลงทะเบียนนะครับก็สามารถ สแกนผ่าน QR Code หรือวิธีที่ 2 คลิกไปที่ลิงก์นะครับก็ได้นะครับ นี่นะครับก็เป็น โชคดีของชาวราชบุรีนะครับที่โอ้โหมี มาตรการเยียวยาช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้น้อยออกมานะครับสำหรับจังหวัดราชบุรีสำหรับคนราชบุรีโดยเฉพาะเลยนะครับโอ้โหตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับมีการแจกถุงยังชีพ หรือจะรับเป็นเงินสด 2,000 บาทก็ได้นะครับ เริ่มกันตรวจสอบเลยนะครับก็ตรวจสอบคุณสมบัตินะครับผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะลงทะเบียนนะครับข้อที่1นะครับก็ต้องเป็นลูกจ้างข้อที่2ประกอบอาชีพอิสระค้าขายหาบเล่แผงลอยข้อที่3เป็นผู้มีรายได้น้อยข้อที่4เป็นสถานประกอบการที่ถูกสั่งปิดตามคำสั่งของจังหวัดราชบุรีเป็นผู้ประกันตนในมาตรา 39 และมาตรา 40 นะครับ ก็สามารถลงทะเบียนได้ และต้องไม่เป็นแรงงานที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา 33 และขอสงวนสิทธิ์ในการพิจารณานะครับ อันนี้นายเอกก็ต้องขอแจ้งก่อนนะครับว่าเป็นข่าวดีสำหรับชาวราชบุรีเท่านั้นนะครับสำหรับสมาชิกของช่องนายเอกที่เข้ามาดูคลิปนี้อยู่ ใครที่อยู่จังหวัดราชบุรี และยังไม่รู้ข่าวนี้นะครับ ก็ให้สแกนลงทะเบียนที่ QR Code ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็เริ่มนะครับตั้งแต่วันที่ 7 ไปจนถึงวันที่ 15 เมษายนนะครับ เริ่มลงทะเบียนนะครับ และถ้ามีข้อสอบถามข้อมูลอื่นๆ ก็สามารถโทรไปได้ที่ 1567 นะครับ เดี๋ยวเรามาเท้าความกับเรื่องนี้กันก่อนนะครับ ก็คือตาเป้เนี่ยนะครับเป็นคนที่ เป็นแอดมินเพจก็แล้วกันนะครับ ก็เนี่ยนะครับก็ได้โพสต์ข้อความตรงนี้ว่า ต้องขอขอบพระคุณ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี คุณชยาวุฒิจันทรนะครับ ที่เห็นถึงความลำบากของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโรคระบาดโควิด -19 นะครับ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีได้เล็งเห็นถึงผลกระทบของประชาชนที่ได้จัดหางบประมาณนะครับ มาให้นะครับเท่าที่มีเนี่ยนะครับเท่าที่มีอยู่ตรวจสอบแล้วนะครับกว่า 3 ล้านบาทและเงินสงเคราะห์โดยเหล่ากาชาดราชบุรีอีกจำนวน 1,500 ราย วงเงิน 3 ล้านบาท โครงการนี้ไม่เกี่ยวกับโครงการของรัฐบาลนะครับ เป็นคนละส่วนกัน ท่านสามารถลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ได้ 2 ทางนะครับโหก็เป็น ที่โชคดีของชาวจังหวัดราชบุรีเป็นอย่างมากเลยนะครับโอ้โหได้ทั้ง 5,000 บาทและก็สามารถมารับ 2,000 บาทเนี่ยได้อีกด้วยนะครับถ้าท่านอยู่จังหวัดราชบุรีนะครับสามารถลงทะเบียนได้ตอนนี้เลยนะครับสแกน QR Code ที่เห็นณตรงนี้ได้เลยนะครับ โดยท่านผู้ว่าเนี่ยครับชยาวุฒิจันทรเนี่ยนะครับได้เปิดเผยว่าในส่วนการให้ความช่วยเหลือเยียวยากับผู้ที่ได้รับผลกระทบจาก คำสั่งประกาศของจังหวัดราชบุรีทั้ง 5 ฉบับนะครับในสถานการณ์การเกิดโรคระบาดครั้งนี้จะเริ่มเปิดให้ประชาชนชาวจังหวัดราชบุรีที่ได้รับผลกระทบจริงๆ จะให้ลงทะเบียนผ่านแบบฟอร์ม ระบบการลงทะเบียนทางออนไลน์ของจังหวัดราชบุรีด้วยการสแกนที่ QR Code ที่เห็นณตรงนี้นะครับและกรอกข้อมูลที่มีความเป็นจริงจากคำสั่งที่ได้รับผลกระทบก็คือการปิดสถานประกอบการลูกจ้างผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระต่างๆผู้ที่มีรายได้น้อยเมื่อคณะกรรมการของเราเนี่ยได้ตรวจสอบพิจารณากลั่นกรองแล้วนั้นจะทำการให้ความช่วยเหลือเยียวยาแบ่งเป็นกลุ่ม กลุ่มแรกจะได้รับถุงยังชีพมูลค่าไม่ต่ำกว่า 1,000 บาทและอีกส่วนจะเป็นการประสงค์โดยเหล่ากาชาดจังหวัดราชบุรีรายละ 2,000 บาทอีกประมาณ 1,500 รายประมาณ 3 ล้านบาทนะครับหลังจากข้อมูลเนี่ยให้ครบถ้วนถ้าผ่านเกณฑ์จะโอนเงินผ่านระบบบัญชีทันทีส่วนถุงยังชีพจะจ่ายผ่านทางอำเภอเพื่อนำไปมอบให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นนะครับทั้งนี้ผู้ว่าก็ยังได้กล่าวอีกนะครับว่าสำหรับองค์กรใดภาคเอกชนหรือผู้ที่มีกำลังทรัพย์สามารถร่วมให้การช่วยเหลือได้โดยท่านสามารถจัดเตรียมเป็นกองทุนหรือเป็นถุงยังชีพสามารถแจ้งความประสงค์เข้ามาได้ทางศูนย์ ให้ความช่วยเหลือจะจัดบุคคลตามที่ผ่านเกณฑ์การลงทะเบียนไปให้ท่านได้มอบกับมือหรือบริษัทของท่านได้โดยตรงเพราะครั้งนี้เป็นการร่วมแรงร่วมใจ เพื่อช่วยกันเยียวยา ช่วยเหลือประชาชนชาวจังหวัดราชบุรีของเรานะครับโอ้โหนายเอกก็ดีใจกับชาวจังหวัดราชบุรีด้วยนะครับอยากจะไปอยู่จังหวัดราชบุรีนะครับโอ้โหเพราะว่าท่านผู้ว่านะครับมีวิสัยทัศน์กว้างไกลนะครับแล้วก็เล็งเห็นถึงความลำบากของประชาชนอย่างแท้จริงนะครับโอ้โหอย่างไรก็ดีนะครับ ประชาชนของจังหวัดราชบุรีเนี่ยมีอยู่จำนวนมากงบประมาณที่ตั้งไว้นั้นมีไม่เพียงพอต่อความต้องการอย่างแน่นอนเราอยากให้ผู้ที่มีรายได้น้อยก่อนนะครับ ผู้ที่เดือดร้อนจริงๆก่อนนะครับส่วนผู้ประกันตนเราขอสงวนไว้เนื่องจากมีกองทุนประกันสังคมช่วยเหลือท่านอยู่แล้วนะครับสำหรับวันเวลาเริ่มลงทะเบียนก็เริ่มลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 7 ถึงวันที่ 15 เมษายนนี้คาดว่าจะโอนเงินเยียวยาชุดแรกได้ในวันที่ 20 เมษายน 2563 นี้เป็นต้นไปนะครับ เครดิตตาเป้นะครับ ก็ถ้าท่านสนใจนะครับ และท่านเนี่ยเป็นคนจังหวัดราชบุรี สามารถสแกนที่ QR Code ตัวนี้เพื่อลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้เลยนะครับ ตั้งแต่วันที่ 7 ถึงวันที่ 15 เมษายนนี้นะครับสำหรับข่าวนี้นายเอกก็นำมาฝากกับทุกๆท่านนะครับ ถ้าจังหวัดอื่นมีแบบนี้บ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำ คลิปเนี่ยแจ้งทุกท่านทราบกันด่วนจีไปรษณีย์จ๋ากันเลยทีเดียวนะครับสำหรับสมาชิกของช่องนายเอกนายเอกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ยังติดตามรับชมนะครับ ยังมีการคอมเมนต์พูดคุยกับนายเอกมาทางด้านล่างคลิปนี้นะครับนายเอกก็อ่านทุกคอมเมนต์นะครับโอ้โหมีมากันอย่างมากมายนะครับ ใครที่กำลังจะหมดกำลังใจก็ขอให้มาดูคลิปของพวกเรานะครับ พวกเรามีกำลังใจให้กับทุกท่านได้สู้ต่อไปนะครับ มีข่าวสารดีๆ อย่างนี้ในทุกๆวันนะครับ บางข่าวอาจจะตรงใจของท่าน บางข่าวอาจจะไม่ถูกใจของท่านนะครับ ก็อยากให้ผู้ว่าจังหวัดอื่นๆเนี่ยนะครับทำเป็นโมเดลนะครับ ตามจังหวัดราชบุรีไปให้หมดทั้ง 77 จังหวัดกันเลยทีเดียวนะครับโหนายเอกลุ้นเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็ต้องขอดีใจกับชาวจังหวัดราชบุรีด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ข่าวนี้นายเอกก็ต้องขอจบการรายงานข่าวไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ถ้านายเอกมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดขาดตกบกพร่องหรือผิดพลาดไป ต้องขอกราบประทานอภัยกับพ่อพี่แม่ป้าทุกท่านมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆ แบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไป และฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ